โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ใน TXT 7200 นะ วันนี้อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ ใครวะ อย่ามาบังกล้องเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Roblox นะ ซึ่งอันเนี้ยคือทุกคนอาจจะสงสัยทำไมผมเลเวล 250 นะครับ ก็เพราะคือผมได้ทำการเปลี่ยนรหัสนะ เพราะรหัสนั้นคือผมจำไม่ได้นะว่าคือรหัสอะไร คือผมเผลอกดลบไปนั่นเอง ไอ้ที่จริงก็ข้ออ้างนั่นแหละ เออ เอาเป็นว่าผมเปลี่ยนรหัสใหม่แล้วกัน ส่วนรหัสเก่าก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วกันนะ โอเค ซึ่งนี่เราก็จะมาแนะนำนะครับว่าของเรามีอะไรบ้างนะ ซึ่งทุกคนเนี่ย ดูดิ ผมมีคาราเต้ครับทุกคน คาราเต้มนุษย์เงือก ในตั้งแต่เลเวล 250 ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะทุกคน โอเค วันนี้ก็จะพาไปดูว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ นี่ เดี๋ยวแชงคุด นี่ นี่ โอเคนะครับ มา ฮาคิก็เยอะนะ โอเค แล้วก็มีผ้าคลุมหนวดขาวครับ ผ้าคลุมโดฟลามิงโกยังไม่มีครับ นี่สกิลผลักนะครับ ผลักดาเมจประมาณ 200 แล้วก็สกิลยิงคลื่นน้ำ ปิ้ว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  นี่ครับ อันนี้ก็ใช้เป็นผลไฟถาวรนะครับ อยู่แล้ว ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง แล้วก็บอนยิงกิ คือบอนยิงกิได้ตั้งแต่นานเลยนะทุกคน อยู่ไหนแล้ววะ เอา มันหายไปแล้วอ่ะ นี่ไง นี่ นี่ นี่นะครับ แล้วก็จะทำการไปเลยนะ เดี๋ยวขอฆ่าคนนี้หน่อยได้ไหมอะ พลังคือเตาบิ้ว ขอฆ่าหัวหน่อย ฆ่าหัวหน่อย โอเค ขอบคุณ โอเคครับ ไป ซึ่งของก็จะมีไอหมวกที่ทำได้การแบบฆ่าหัวนะ ไอหมวกสีเขียว เออ แล้วก็มีหนึ่งดาบ หนึ่งดาบแล้วอีกวะ ผลไฟถาวรก็จะมีประมาณนี้ คือแบบ คือเข้าใจไหม ผมไม่ค่อยมีของอะไรเยอะ เพราะผมจะเก็บเงินไปซื้อฮาคิสังเกตต่อไปนะทุกคน พอเราซื้อฮาคิสังเกตไว้แล้ว เราก็ค่อยไปตามล่าหาของที่มันอันนี้นะ ที่มันดีๆอ่ะ เออ คือแบบไม่ต้องซื้ออ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ซื้อแล้ว โอเคครับ มา เฮ้ย ใครตีแล้ววะ เราคงจะต้องไปช่วยแล้วสินะ เอา ตายแล้วเนี่ยวะ คนนี้ คนนี้ช่างเถอะ เราไม่ยุ่งด้วยดีกว่านะทุกคน เผื่ออาจจะไปแบบ ไปรบกวนเขานะ เราค่าหัวเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวมันมีปรับตั้งค่าให้ดูค่าหัวไหมอะ อันนี้เนี่ย ฟุบ ก็ปกติ ปกติปะวะ ปกติ ก็ปกติอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอปรับให้มันดูค่าหัว มันดูได้เปล่าวะ ทำแบบนี้ดีกว่า คืออะไร ไม่เข้าใจ ชึบ ก็ปกติ ก็ใช่ปกติ ภาษาเหรอ เป็นแบบภาษาประมาณนั้นเหรอ ช่างเถอะ อ่ะ ทุกคนไป อยากดูค่าหัวตัวเองอะ มันดูไม่ได้ <laughs> มันดูยังไงวะ ดูยังไงให้ได้ ดูยังไงให้โดน โดด โดด เขาโดด เขาโดด สงสัยเขาเลเวลใกล้ๆ กับเรานะครับ เอาโห ผลพระ อ้าว อ้าว อยากจะไฟเหรอ ไงครับ มีพลังค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันนะ ดูจากสภาพนะ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวดาบอะไรวะ ดาบจากโลกอะไรวะ ไม่รู้นะ โลกใหม่โลกเก่า โอ้ บอมฟุต บอมฟุต <laughs> บอมฟุต พระเจ้า <laughs> ผลระเบิด ซึ่งวันนี้ก็จะมาดูนะว่าเรามีอะไรอะ ไม่ต้องดูก็ได้นะ ฟาร์มดีกว่าไหมเนี่ย เออ ซึ่ง อ่ะ เราตอนนี้ผมก็มีขาซันจิด้วยนะ เป็นแบบขาซันจิที่ปลดล็อกพลังเลยนะ คือพลังขาไฟอะ แต่ยังทำได้แค่ข้างเดียวนะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรารีเซ็ตตัวแล้วก็ไปที่เกาะนูเพื่อฟาร์มเลยนะครับทุกคน เฮ้ย หล่อเท่เหลือเกิน <laughs> มาตรงนี้ละ อ่ะครับ สวัสดีครับ เพื่อ โอ้โห นัดเดียว สงสัยจะไม่ใช่คนจากที่นี่นะทุกคน โอเค แล้วก็จะไม่แย่งเขาฟาร์มแล้วกันนะ เราจะฟาร์มไอ้สองตัวนั่น โอเคครับ เขาใช้ผลอะไรวะ ผลสายฟ้าเหรอ เขาใช้ผลสายฟ้า โอเคครับ ฟุบ แล้วก็จะฟาร์มสองตัวนี้เพื่อไม่เป็นรบกวน เอ้ย ผลน้ำแข็ง อ๋อ ผมตั้งชื่อท่านะว่าคลิปหลังก็อดซิลล่าเนอะ ครับไปแล้วก็จะฟาร์มสองตัวนี้นะ อย่าไปวุ่นวายกับเขา ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ใช้ skill นะ ผมเก็บฮาคิอยู่นะ ซึ่งฮาคิก็ไอฮาคิก่อนนี่แหละเออมันสามารถเก็บได้สองอย่างนะครับ ก็คือการใช้ดาบฟันไปเรื่อยๆนะถ้าใช้ skill นะทุกคนกับใช้หมัดนะแต่ผมเลือกที่จะใช้หมัดนะครับเพราะนี่ mastery ผมก็ประมาณนี้นะครับผลปีศาจ300คือส่วนใหญ่ผมจะอัพให้ค่าพลังมันไล่เลี่ยกันนะครับ ทุกคน สวัสดี เออทำไมอะ เออ ซูเซโนพุ่ม ไม่รู้แต่นะอะ แล้วก็จะเก็บสองตัวนี้นะครับ เราจะไม่มีเรื่องกับเขาแล้ว เอามา ดูดิ อ้าวอ้าว รู้จักไหมอะไรคือพลังของเทพ เอานี่ไปกิน นี่เลยที่เขาเรียกว่าเทพของแท้ มาตี วิว พลังขึ้นน้ำ มาดีมาดี โอเคครับ เราก็จะฟาร์มของเราไปนะครับ บับบับ ฟาร์มฮาคิไปด้วยอะไรไปด้วยนะวันนี้ วันนี้ก็ easy นะครับ โอเค ตอนนี้ฮาคิก็กำลัง bug อยู่นะสำหรับใครที่มีหมวกที่เดี๋ยวฮาคิ ฮาคิเหรอฮาคิเกราะที่หัวนะครับ มันก็ยังจะ bug อยู่นะ มันจะมีแค่ขีดนะตอนนั้น อะโอเคเดี๋ยวเราอัพด้วย คือผมจะอัพให้นี้300ก่อนนะ เป็นแบบ energy 300นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะอัพเลือดตามไปด้วย3ครับ300อาจจะเป็นสัก301เพราะบางทีเลข5มันทำให้ขัดหูขัดตาไง สัก301เลือด301 energy 301เออ โอเคครับ แล้วก็ผลปีศาจก็อัพไปถึง400นะ คือผมจะอัพค่าพลังที่มันไม่เวอร์เกินไปนะ คือผมจะพยายามอัพให้มันสมดุลกันนะทุกคน เออ มันจะดีนะถ้าอัพให้มันสมดุลกันอะ แต่ถ้าเป็นเหมือนผมในเขาละเนี่ยนะ คือแบบแม่งผลปีศาจฉีกไปเลยเว้ย ผลปีศาจตันครับพระเจ้า อ้าวอ้าว ฮะโชคดีครับ เราสามารถเก็บกู้ตัวนี้ได้นะ PVP นะแบบเนี้ย PVP เลยถ้ากัดจะมาแย่งอะ PVP มาดิ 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 เดี๋ยวผมแย่งมันด้วยมา เดี๋ยวผมแย่งนะทุกคน บ้าดิ ผมแย่ง บอกเลยใครแย่งผมก่อนอะ มันโลด มาโลด มาโลด บอกเลย เดี๋ยวผมจะแย่งมันให้หมดเลย คอยดู ผมจะใช้ท่าใหม่ที่ผมเพิ่งเรียนรู้มา คลื่นน้ำพันปักษา ชื่อท่าที่เหี้ยมาก โอเค แล้วอีกอันหนึ่งเท่าไหร่วะ โอ้โห เลเวลโคตรเยอะ พอเสร็จเกาะนี้แล้วก็ไปเกาะแมกมาครับทุกคน ใกล้ยังวะ มองไม่เห็น ปี๊ด โอเคครับ นี่ ลาด ข้อหามันลาดแล้วก่อน มา คือมันที่จริงมันก็ไม่เชิงว่าลาดหรอก คือข้อหามันจะลาดเรา แต่มันลาดเราไม่สำเร็จนะทุกคน ผมจะปล่อยคลื่นน้ำอีกรอบ มาดูดิว่าอะไรมันจะเก่งกว่ากัน ปี๊ด เอ้า what ซะงั้น ปุ๊บ ปุ้ม มาดิ โดนไปดิ กระเด็นด้วยไอ้ตัวนั้นอะ อย่ามายุ่งกับเขตแดนของฉัน มาดิ ยิงพลังคลื่นน้ำ ส่วนใหญ่ท่าที่ใช้ได้ก็จะเป็นแค่ มันแบบ เพราะว่าเป็นท่าผลักนะ เออ คลื่นน้ำมันจะยิงไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะทุกคน คลื่นน้ำพันปักษา ยิงพลังไปดิ อย่าพึ่ง รอมันก่อน ปี๊บ นี่อะ โอเค ข้อหานายจะลาดเราเพื่อน คือแบบ เออ เดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะ มันจะได้อันนี้สักทีนะทุกคน มา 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 มันจะได้ อ้าว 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 ไอ้นี่ห้าวตีนเหรอ พลังค่อนที่จะ 04 นะทุกคน โอเคครับ เอ้ย ไอคนนั้นนี่หว่าที่ใช้ผมพระ หวัดดี หวัดดีเพื่อน เอ้ย เดี๋ยว ใครวะ ผิดคนนี่หว่า บับ โดนพลังของผมไปเต็มๆ ก็มีจุกเหมือนกัน มีจุกเหมือนกัน รู้จักเปล่า ระยะประชิดอะ มานี่ มีคนเดียว เข้าใจไหม มีคนเดียวอะ เฮ้ย พัก คลื่นน้ำ ปุ๊บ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  อื้อหือ อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเอาให้ถึงที่สุดนะ เมื่อกี้มันเปิดก่อนด้วยแหละ มันเปิดตอนที่ผมไม่พร้อมอ่ะ อ่ะ เลเวล เขาเลเวลเยอะกว่าผมนี่หว่า หรือเลเวลน้อยกว่าวะ ไม่แน่ใจ แล้วก็เขาก็ไปจากโลกนี้
มันย้อนคักย้อนแน่แท้แม่คุณเอ้ย
ไม่ อย่าให้รู้นะ มา อารมณ์เสียเล็กๆน้อยๆครับทุกคน แล้วไอ้นั่นหายไปไหนวะ ไอยูตัวแรก อย่าบอกนะออกจากเซิร์ฟไปแล้ว ยัง โอเค ไม่ออกก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มาแย่งฟาร์มผมนะ เดี๋ยวดาบโยรุ แปลกๆนะ ใคร PVP ใคร PV โอ้โห คนเลเวลตันไม่ต้องถาม อ๋อ ไอ้นี่มันขึ้นมายังไง ขึ้นมายังไง ฟุบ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  ต่อย ต่อยไม่ยั้ง ต่อยไม่ยั้ง ต่อยไม่ยั้งครับทุกคน เชื่อ เชื่อ ชุบ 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 เอา กระเด็นไปไหนเฮ้ย ฟุบ ฟุบ อยู่ไหนนะ อ่ะ ตรงนี้เหรอ พลังคลื่นน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำให้เลือด การพูดจะทำให้เลือดเหลือน้อยๆนะ เพราะอันเนี้ยผมจะเก็บไอ้นี่ไง ท่าดาบด้วยนะทุกคน โอเคครับ โอเคนะทุกคน เก็บของ มา ลุยต่อ เอาจริงครับ เอาจริงจังหวะนี้ เอาจริงอะไร ฮัลโหล เอาจริงอะไรนักหนาวะเนี่ย คือแบบงงแล้ว เอาจริงเรื่องอะไร ฟุบ ฟุบ โอเคครับ เราหลังจากนั้นก็ไปรวมอีกสองตัวมานะครับ มันสามารถสรุปห้าตัวได้นะ เออ มันสามารถทำทีเดียวห้าตัวได้เลยนะ ผมเคย โอเค จากนั้นก็ล่อมา อย่าให้มันไปไกลเกินไปแล้วจะกลับไปที่เดิมนะครับทุกคน ครับ ประมาณตรงเนี้ย ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงใกล้ๆพุ่มไม้ก็ได้นะ แต่อย่าใกล้เกินไปนะ ครับ เนี่ยนะ ตีแบบเนี้ย ตีแบบนี้เลยนะครับทุกคน ฟาร์มฮาคิไปในตัว แถมได้เวลต่างหาก ได้หลายอย่างนะทุกคน บอกเลย นี่ บับ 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 โอเคนะครับ โอเคนะทุกคน เตะต่อย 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 ฟุบ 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 มานะทุกคน มา ฟุบ ฟุบ ถึงจะต้องการแค่สองตัว ผมจะเอาทีเดียวเลยนะ ฟุบ บับ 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 เตะต่อย เตะต่อย ฟุบ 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 อื้อหือ อื้อหือ อันนี้ฟาร์มประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เลเวล 253 ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุดนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งคือผมไปทำงานด้วยนะ เดี๋ยวนี้ผมไปทำงานนะครับ ไปไร่ไปนานะ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปไปให้ดูก็ได้นะทุกคน ถ่ายคลิปแบบลง YouTube นะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้านะ ถ้าว่างๆ นะ แต่คือแบบทำไร่มันก็ว่างเหรอวะ เออ <laughs> คนดูงง ทำไร่มึงก็ว่างเหรอเฮ้ย โอเค มาได้แบบของเล็กน้อย ฟุบฟุบฟุบ อื้อหือ คือตอนนี้พลังโจมตีผมค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือผลปีศาจนะ แต่ผลปีศาจแรงสุดนะตอนนี้ โอเคครับ ขอผลแสงหน่อยครับ ผลเทสด่าเมียหน่อย อะไรวะ หมี ผลหมีด่าเมียหน่อย ขอได้ไหมครับพี่ ขอ อะไร งงนะทุกคน งงเป็ด มา เดี๋ยวรอเลย รออะไรเฮ้ย รออะไร ถามตัวเอง มันอยู่ดีๆ ก็พูดคำว่ารอเลย รอเลย คือแบบมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารออะไรนะทุกคน มา ปับ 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 ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็เพราะไม่ว่างนะ แล้วก็ติดเรียนออนไลน์ <sighs> เหนื่อย เหนื่อยใจ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจริงๆ ฟุบ เหนื่อยเหลือเกินแต่ละวันนี่ บับ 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 มาเลนะเฮีย บายนะฮง บายนะพลัม บายนะอะ ผมมาได้เวลาแล้ว ขอได้ไหม ขอได้ไหมครับพี่ ผมเพิ่งเล่น PVP ไหม ตอนนี้ผมเลเวล 10 แล้ว 40 แล้ว ไม่ เราเวลน้อย นายมีผลมังกรนะ เฮ้ย เดี๋ยว แปลกๆ นะเนี่ย ผลมังกรโด อะไร ผลมังกรโกง เออ บอกเลยว่าไม่โกงสักเท่าไหร่นะทุกคน จะพูดว่ามังกรโกงได้ไหมอะ แต่ถ้านับเรื่องความเป็นจริงเรื่อง PVP มันก็ใช้ได้นะ เออ ใช้ได้ แต่ก็งั้นๆ นะ เออ ผมคิดว่าก็งั้นๆ นะ ถ้าเอาผลมังกรแพ้ทางครับ แพ้ทางผลบาเรียอะ ทุกคนบอก เฮ้ย ผลมังกรแพ้ทางบาเรียได้ไง ผลบาเรียมันกาก นู่นนี่นี่นั่น ฟาร์มแย่ ผลมังกรก็ฟาร์มแย่ เนี่ย เอาเดี๋ยว เมื่อกี้ผมจัดการไปห้าตัว แล้วอีกสองตัวก็ level up แล้วก็มารับ quest ใหม่ โอ้ยแล้วไปรับ quest ใหม่ทำไมวะเฮ้ย สวดยอดไปเลย สมองกูไปหมดแล้ว พี่ร้องเพลงเลยวะ โอ้ยหนักใจ หนักใจกูนี่แหละ อีกไม่นานเราจะ500,000แล้วทุกคน บับ มันนี่พุ่งน่าเกลียด มันนี่ไม่จะปับปับปับต่อยต่อยต่อยเฮ้ย ตกใจดาบโยรุ คลื่นแสงดาบโยรุพลาเคี้ยวพลาคือมันสามารถทะลุได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะซึ่งผลบาเรียแพ้ผลอะไรอะขอบอกเลยนะ เอาแพ้ผลที่มันสามารถแบบทะลุได้อย่างเช่นถ้า ดาบโยรุดาบโยรุ1ดาบแชงคุด2มันจะมีท่าแบบพลังดาบด้วยไงแล้วก็ ผลสั่นสะเทือนอันนี้ผลบาเรียก็แพ้ทางแล้วทุกคนเพราะไม่ว่าจะ skill ไหนๆมันยิงทะลุได้นะแล้วที่บอกว่าผล มังกรแพ้ทางผลสั่นสะเทือนเอ้ยผล อะไรวะอ่ะกูจะเกือบไปแล้ว quest เด็กแล้วฮัลโหล โอเคซึ่งผลเขาละผลบาเรียมันแพ้ทาง มังกรยังไงนะครับเอ้ยไม่ใช่ผลบาเรียแพ้ทางผลมังกรแพ้ทางบาเรียโอ้ โอเคนะครับซึ่งที่มันแพ้ทางเพราะอะไรเอาอย่างแรก ผลมังกรตีไม่ทะลุอย่างเช่นถ้าเรากาง barrier อะอย่างเช่นเขาว่ามันแปลงร่างเป็นผมแปลงร่างเป็นมังกรใช่ไหมเราเรียกลูกบอลยักษ์อะที่มันแบบหงายเอาหัวมันหงายขึ้นมาแล้วก็แบบมีพลังระเบิดตุ้มตามนะรัวๆเนี่ยผมเคยเอาชนะอีกนะก็คือการกาง barrier ขึ้นบนหัวแล้วก็โดดชาร์จ skill เราให้ skill มันหมดนะทุกคนจากนั้นก็สามารถไล่กระทืบผลมังกรได้เลยอะทุกคนว่าเอ้ย skill 3ของมันที่มันจับทุ่มอ่ะก็ได้นะแต่ถ้าพวกเราลองเอาละอย่างเช่นมันกำลังจับใช่ไหมเราไม่ใช่กำลังจับดิมันกำลังพุ่งมาจับใช่ไหมแล้วก็แค่เอา skill barrier ไอ้ skill ที่1อ่ะ เขาผลักมันออกไปแค่นั้นก็จบแล้วทุกคนจริง แล้วก็แบบท่าหนึ่งของ barrier มันก็โกงเหมือนกันนะลองแบบเอาผล barrier ไป สู้จริงๆจังๆนะบอกเลยเป็นผลที่ PVP โกงมากผมเคยจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นกับแอดมินนะครับคือเป็นแอดเกมเขานะ ARK อ่ะคือผมเคยเอาผล barrier ตบเขานะเขาเลเวลตันแล้วนะทุกคนแต่เขาตอนนั้นเขาใช้ผลพ้าไง เอาไปลงดงลงดันในวันนั้นนะครับทุกคน โอเคครับ มา หาง่วงนอนทุกคน โอเคนะครับ คือแบบผมสามารถชนะเขาได้อะคือแบบพอเขาเข้ามาใกล้ใช่ไหมผมก็ผลักออกผลักออกผลักออกคือแบบเป็นอะไรที่เด็กเกรียนชิบหายเลยคือแบบเข้ามาแล้วแบบจนเลือดเขาหมดอะคิดดูแค่ผล barrier นะอาจจะมีแบบใช้โซใช้ ดาบ ฮัลโหล ดาบแชงคุด ไปข้างหลังมากนะคือแบบกด skill หนึ่งแล้วก็ไปข้างหลังนะครับ สร้าง damage เล็กน้อยจากนั้นก็ผลักแอดประมาณนั้นนะ คือก็เป็นอะไรที่โกงมากเลยนะผล barrier ถ้าจะพูดมันชนะทางมันชนะทางหลายด้านนะ skill หนึ่งของผลมังกรทุกคนบอกว่ามันทำลายต้นไม้ได้มาแล้วทำไมมันจะทำลาย barrier ไม่ได้ มันทำลายไม่ได้ครับแต่คือทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะสามารถทะลุกำแพงได้นะสำหรับบางคนนะ มันไม่ทะลุกำแพงนะทุกคน ถ้าเรากางผล barrier แล้วเขายิงพลังผลมังกรมา มันไม่ทะลุนะทุกคน จริงเรื่องนี้ แล้วถ้าผลสั่นสะเทือนอ่ะโอ้โห ไม่ต้องถามสึนามิทะลุกำแพงได้ บุกบอลสั่นสะเทือนทะลุกำแพงได้ หมัดสั่นสะเทือนทะลุกำแพงได้ คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือผล barrier ไม่สามารถรับมือกับสิ่งนี้ได้ แต่อ่ะ คือแบบจะพูดไงดี ขอเป็น5อันดับเลยนะ ไม่ใช่ นั่นแหละ5อันดับ ผล PVP โหด แต่คนไม่นิยมใช้และคนไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็ฟาร์มยากด้วย อันดับที่5เอานี่ขอทำเลยนะ คือทำคือแบบเดี๋ยวค่อยผมค่อยไปตัดคลิปอีกทีแล้วกันนะ แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะ จะเป็นคลิปต่อไปนะที่ผมจะจัดอันดับผลนะครับ อาจจะขอให้เพื่อนผมช่วยด้วยก็ได้นะ โอเคนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลย อันดับที่5ครับ มันเป็นผลที่แบบ ไม่ค่อยมีใคร PVP กันหรอก แต่ก็ คือมันก็ไม่เชิงว่าฟาร์มยากนะ ฟาร์มง่ายอยู่ นั่นก็คือผลไฟนะครับ โอเคครับ ซึ่งผลไฟก็เป็นผลที่แบบดีนะผมคิดว่าดีใช้ได้เลย ก็คือเนี่ยมัน PVP เก่งนะสำหรับใครที่เล่นเป็นจริงๆนะครับทุกคน มา อันดับที่4ผล คือนี่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้เหมือนกันนั่นแหละ นั่นก็คือผลรูมนั่นเองหรือผลโอเปะนะ ก็ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกเพื่อนจะไปซื้อถาวรนะโอเคนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลที่ PVP ก็ถือว่าเก่งไหมเก่งนะเก่งใช้ได้ด้วย แล้วก็แต่มันฟาร์มยากเฉยๆ มาครับ อันดับต่อไปเลย อันดับที่ เมื่อกี้4ใช่ไหม ตอนแรกผลไฟผลอันนั้น อันดับที่4เฮ้ยไม่ใช่ อันดับที่3อันดับที่3ผลมังกร คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะนิยมใช้อยู่นะ แต่แบบมันฟาร์มยากอะ แล้วก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันดับที่2ผล barrier นั่นเอง ซึ่งผล barrier นี้ก็มีคุณสมบัติชนะทางเกือบทุกผลที่ผมเล่ามาเลยนะทุกคนจริง จริงครับ แล้วก็มันมีผลหนึ่งด้วยนะ เป็นอันดับที่0นะฮะมันมีอันดับที่0ด้วยสิ โอเคครับ มาพูดถึงคุณสมบัติของอันดับที่0กันเลย ซึ่งอันดับที่0ก็เป็นอันดับที่เก่งใช้ได้เลยนะทุกคน มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาตามมา เออ อันดับที่ 0นะครับ มันก็คือผล เออไม่ใช่อันดับที่ 1นี่ผลสั่นสะเทือนนะ เอ้ยไม่ใช่ อันดับที่ 1ผลมืดนะ เป็นผลที่แบบเขาจะพูดว่าแพ้ได้ไหมวะคือมันก็แบบแพ้ทางผล ผล barrier ดิดๆนะทุกคน เออ มันก็แพ้ทางผล barrier ดิดๆนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น awake หรือไม่ awake นะครับ แต่ก็ถือว่าผล barrier สู้ได้สูสีไหมขอบอกเลยว่าสูสีมากนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไป อ่ะต่อไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็จะเป็นอะไรที่แบบก็พอได้อยู่นะอันเนี้ยเอ้าคุณจะรับ quest เดี๋ยวก็เฮ้ย เดี๋ยวแม่งไม่ได้เงินอีก โอ้ โอเคนะทุกคน ก็คืออันดับที่ 0ผลสั่นสะเทือน ซึ่งผลนี้เขาก็นิยมมา PVP อย่างมากเลยนะ เพราะอย่างแรกถ้าคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน คุณสามารถเรียกสึนามิออกมาได้ยกเว้นบนท้องฟ้านะไอ้บนนู่นน่ะบนนู่นน่ะไอ้เกาะบนท้องฟ้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมยิงพลังให้ดูแน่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 เออคือถ้าผลสั่นสะเทือนไม่สามารถใช้ตรงนั้นได้อย่างเดียวนะเพราะนั้นมันจะเป็นข้อดีที่แบบดีจริง ๆ นะ ดีจัดๆอ่ะเออ ดีจัดๆมาครับ เดี๋ยว โอเคตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเขาเกิดการ PVP กัน ฟุบฟุบฟุบใกล้ถึงแล้วฟับฟับฟุบฟับฟุบฟุบฟุบฟับฟุบต่อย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 พี่กูเป็นไรวะ มาครับต่อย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 บับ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 เชื่อเชื่ออะชุบ ผมอยากรู้ตอนนี้ว่าผมเลเวลเท่าไหร่นะ เอ้ยไม่ใช่ ผมค่าหัวเท่าไหร่นะทุกคน เออมันดูยังไงว่า อันนี้ถ้าสร้างอันนี้มันก็ดูได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าผมลองแบบอันนี้อะออกออกนะ เฮ้ยแต่ผมไม่อยากออกเซิร์ฟนี้มันไม่ lag นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย แปลงร่างได้อะเฮ้ยโอ้โดนโดนเต็มเต็มๆอย่าทำผมอย่าทำผม
เข้าเข้าตี
โดนตายในทันที ตายในทันทีครับทุกคน
แตกแมน
สุดยอดมาก ทำ ทำ ทำยังถึงได้ จะได้อะไรวะ สุ่ม สุ่มผลไง เออ ก็สุ่มผล ใช่ พุ่มไป พลัง ก็พอๆกันนั่นแหละ คืออะไร คือไม่เข้าใจ ผมเคยสุ่มได้ผลพระประมาณสักสองรอบไปตีโรงงานได้ผลพระหนึ่งรอบนะทุกคน โอเค ใน ID เก่านะ ส่วน ID ใหม่ สุ่มได้ผล ผลแรกที่สุ่มได้นะ เอา ถ้ามีคนดูคลิปผมอย่างแท้จริงนะ ไม่ต้องเดาได้นะ ก็คือคอมเมนต์มาดูว่าผมสุ่มได้ผลอะไรเป็นผลแรกนะครับ มีทั้งหมดสี่ข้อช้อยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบจริงๆนะ เอา ผลแรกครับ ผลบอม ผลที่สอง ผลไฟ ผลที่สาม ผลสั่นสะเทือน ผลที่สี่ ผลกราวิตี้ หรือผลอุกกาบาตนะครับทุกคน อ่ะ ลองคอมเมนต์มาดูนะ ต่อไปเข้าเรื่องของเราต่อเลย แล้วก็ฟาร์มอยู่อย่างนี้แหละ ประมาณ 4-5 วันแล้ว โอเคครับ ฟุบ ฟุบ การทำคลิปก็เหมือนการคุยคนเดียวแล้วครับ ยกเว้นสตรีม
เอาสรุปนี่มันได้เอามาส่งไปเหรอ สรุปมันส่งไปนี่ ส่งมา ส่งมา บอก
มาครับ มา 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 เบเบม เกิดการสู้กันก็เกิดขึ้นครับ อันนี้ 250 นะ ค่อยจะปลดล็อกสกิลสุดท้าย เฮ้ย เหนื่อยใจ ทำไมมันไม่ให้น้อยกว่านี้วะ เฮ้ย ง่วงนอน เธอไม่ชอบผู้ชาย เราก็ทำการฟันนะครับ เพื่อจะทำการอัพเลเวลของดาบ เธอไม่ชอบผู้ชายที่ มา เก็บพลัง พลัง
เออ ก็ฮู้แล้ว
บาย เอาเข้าบายทำไม ไปฟาร์มตรงไหนอีก
ตรวจแล้วเป็นลบ แต่ว่าก็ไปตรวจอีกรอบ
ผมจะฟาร์ม
เอ้า ก็เขาเว้าให้ฟัง
โอเคครับ งั้นก็ โอเค งั้นก็ขอสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย โดดมาทำไมนี่ เฮ้ย กำลังปิดคลิป